ประชาธิปไตยไทยย้อนกลับหรือขับเคลื่อนไปข้างหน้า การเลือกตั้ง 69 พร้อมประชามติ 2 ประเด็นจุดยืนแห่งประวัติศาสตร์ที่คุณต้องไม่พลาด วันนี้ 24 ตุลาคม เป็นวันที่อาจจะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เมื่อนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางไปยังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.เพื่อหารือแนวทางการจัดให้ประชาชนได้ออกเสียงใน2ประชามติสำคัญพร้อมกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส.ในวันเดียวกันแต่ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญจนเท่านั้น ประชาธิปไตยไทยย้อนกลับหรือขับเคลื่อนไปข้างหน้า การจัดให้มีการออกเสียงประชามติระดับชาติในปีหน้าจะเป็นครั้งที่ 3 ของประเทศ แต่เป็นครั้งแรกที่ประชาชนได้เข้าคูหาพร้อมกับใช้สิทธิเลือกตั้งทั่วไป ซึ่งเป็นการทดสอบระบบประชาธิปไตยของไทยอย่างจริงจัง แต่ที่น่าสนใจคือ2ประชามติที่รัฐบาลต้องการให้ประชาชนออกเสียงซึ่งรวมถึง การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ประชาชนจะต้องตัดสินใจว่าต้องการร่างรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ ซึ่งอาจส่งผลต่อโครงสร้างการปกครองและอำนาจของรัฐบาลในอนาคต การยกเลิก MOU กับกัมพูชา ประเด็นที่อาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและความมั่นคงในภูมิภาค แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องโต้เถียง นักวิชาการและนักการทูตบางส่วนได้ออกมาคัดค้านการจัดประชามติเกี่ยวกับ MOU ว่าอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่นายอนุทินยังคงยืนยันว่าเรื่องนี้อยู่ในนโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงต่อรัฐสภาแล้ว กำหนดเวลาที่คุณควรจดจำ 15-19 มกราคม 2569 รัฐสภาควรลงมติในวาระ 3 เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญ 29 มกราคม 2569 วันสุดท้ายที่นายกและกกต.ประกาศให้ทำประชามติได้ 31 มกราคม 2569 นายกประกาศยุบสภา 29 มีนาคม 2569 วันเลือกตั้งและทำประชามติ คำถามที่คุณควรถามตัวเอง คุณเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะนำประเทศไปสู่ทิศทางใด การยกเลิก MOU กับกัมพูชาจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไร คุณพร้อมที่จะใช้สิทธิ์ออกเสียงในวันสำคัญนี้หรือไม่ อย่าลืมว่าการเลือกตั้งและประชามติครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การใช้สิทธิ์แต่เป็นการเขียนประวัติศาสตร์ของประเทศไทยในยุคใหม่ คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์หรือไม่